สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักค่ะ จะเป็นธาตุสุดท้ายแล้วค่ะ ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟมีราศีอะไรบ้าง มีราศีสิงห์ ราศีเมษ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้ค่ะ ช่องกวางนับแบบตะวันตกนะคะ จะดูแบบลัคนาก็ได้ ดูแบบราศีก็ได้ วันที่ก็ตามนี้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ กวางก็จะขึ้นไว้ให้นะคะ ตรงมุมนะคะ กวางจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามุมซ้ายหรือมุมขวา แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิด มีสถานการณ์กวางจะพยายามพูดสถานการณ์แบบหลายๆสถานการณ์นะคะ พยายามแบบให้มากที่สุดเลย ให้ครอบคลุมมากที่สุดนะคะ แล้วลองเอาสถานการณ์นั้นไป apply กับคุณค่ะว่าเฮ้ยมันตรงหรือเปล่า ถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณ คำแนะนำตรงนี้ค่ะ อาจจะเหมาะกับคุณก็ได้นะคะ อะไรที่มันดีนะคะ ก็รับเอาไว้นะคะ อะไรที่ไม่ดีค่ะ ก็ปล่อยเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของพลังงานก่อนค่ะ พลังงานนี้นะคะ จะเป็นของทั้ง3สถานะเลย จะเป็นของธาตุไฟอย่างเดียวเลยใน 15 วันนี้นะคะ ถ้ามันไม่ดีก็ปล่อยไว้ค่ะ มันแค่ 15 วันเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวกวางก็จะทำนายตามสถานะต่างๆนะคะ แล้วก็เปิดคำแนะนำในไพ่ Oracle เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือจะเป็นไพ่ Whisper of Love นะคะ ตามนี้ค่ะ Whisper of Love ที่จะเอามาใช้ทำนายนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของความรักโดยเฉพาะเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่านางฟ้ากระซิบบอกอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะ กวางได้ไพ่ใบนี้มาค่ะ ไพ่เขาบอกว่าดูแลนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเย็นๆดีเนอะ อันนี้มันอาจจะ อยู่ในช่วงนะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคนเนอะมาในเรื่องของการงานก่อนนะคะ คุณอาจจะเจอใครสักคน หรือว่าหัวหน้างานนะคะ ช่วงนี้นะ เอ็นดูคุณผิดปกติหรือเปล่า หรือว่า อาจจะมีคนเข้ามานะคะ คอยสอดส่องดูแลคุณก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนใหญ่คนโตเนอะ อาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของเลยก็ได้นะคะ CEO มาดูคุณทำงานนะคะ แบบนี้ก็ได้ มา take care คุณเนอะ มาให้ความรู้ต่างๆมากมายเนอะ มาสอน มาแชร์ประสบการณ์หรืออะไรแบบนี้ค่ะ จะเป็นแชร์ประสบการณ์ในการขายนะคะ ทำยังไงถึงจะได้ทะลุเป้าเนอะ หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่มันเป็นสิ่งดีๆที่ส่งทอด ให้ต่อกันนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่นะคะ ไพ่สีค่อนข้างดีเนอะ สีมันรู้สึกว่าเราดูแล้วเราละมุนละไม มันไม่ได้แบบสีแดงฉานเลยหรือแบบว่าหรือสีดำทะมึนนะคะมันเป็นเรื่องดีๆแหละเห็นไหมทุกคนในนี้คือยิ้มกันยิ้มอิ่มเอมเปรมใจนะคะเรื่องการงานก็ดีไปแล้วเนอะจะเข้าอกเข้าจะเข้าตาผู้ใหญ่นะคะมันในเรื่องของการเงินค่ะการเงินนะคะถ้าคุณอาจจะเดือดร้อนหรืออะไรแบบนี้นะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องมีครอบครัวเนอะอาจจะมีครอบครัวดูแลอยู่ก็ได้ค่ะอาจจะมีครอบครัว support หรือสนับสนุนคุณอยู่ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะหรือว่าตัวคุณนั้นอาจจะต้องมีการดูแลเนอะดูแลเรื่องค่าเทอมลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้กำลังเปิดเทอมหรืออะไรประมาณนี้เนอะอาจจะมีการ ค่าเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นอันเนี้ยค่าใช้จ่ายเริ่มเยอะแล้วค่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะหรือบางทีคุณอาจจะได้เงินสนับสนุนอันนี้ก็มีทั้งบวกแล้วมีก็ทั้งลบนะคะและส่วนเรื่องของความรักค่ะคุณอาจจะเจอใครสักคนเนอะที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้หรือว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนนะคะที่ดูเด็กกว่าคุณก็ได้เข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณเข้ามาแบบว่าให้คุณอิ่มเอมหัวใจให้หัวใจมันฟูเนอะให้มันพองโตอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขามาเขาไม่ได้มาแบบ ไม่ได้มาแค่ มีความรักที่แบบเขารู้สึกว่ามีความเป็นมิตรนะคะมีความเอ็นดูมีความเมตตาเห็นไหมเหมือนกับ มีความเมตตาเอ็นดูมีความละเอียดอ่อนค่ะ มีแต่ความหวังดีอ่ะพูดง่ายเลยมีแต่ความหวังดีนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้นะคะในรูปแบบที่เขาเข้ามาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของเด็กกว่าหรือนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้อันนี้ในเรื่องของความรักนะคะพลังงานมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคุณจะเจอคนดูแลเหมือนที่ไพ่ใบนี้บอกหรือเปล่า3สถานะเลยว่ามันสอดคล้องกับไพ่ใบนี้หรือเปล่านะคะมาดูกัน วางไว้ตรงนี้นะอันนี้ของเล่นใหม่ อันนี้แถมมาจากไพ่ใบนี้ค่ะมาดูนะคะมีไพ่คนโสดเนอะ3สถานะถ้าไม่รู้ว่าอยู่สถานะไหนก็สามารถดูได้ทั้ง3สถานะเลยนะคะสถานะแรกค่ะ โสดนะคะมีเด็กถือถ้วยค่ะ The Star นะคะแล้วก็6ดาบค่ะตามด้วยราชาถือถ้วยค่ะถ้วยเยอะจริงๆนะคะแล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะคุณอาจจะดีลอยู่กับคนราศีกุมนะคะธาตุลมธาตุน้ำก็ได้เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะมันอาจจะมีคนคนคนนึงนะคะมีโอกาสแล้วถ้าใครถามว่าเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามานะ เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหาคุณค่ะจะเป็นผู้ใหญ่เนาะจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงค่ะ เนี่ยคนคนนี้เขาจะแบบ มีความเมตตาให้คุณเนาะแล้วเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ5ปีถึง10ปีก็ได้นะคะหรืออาจจะดูรู้สึกแก่กว่าคุณก็ได้ค่ะกวางไม่อยากให้ตรงนี้ไปฟิกมากนะคะเอาเป็นว่าคนที่มีเข้ามาแล้วมีความอ่อนโยนมีความ โรแมนติกพูดจาฉอเลาะอะไรแบบนี้ค่ะแล้วดูแล้ว เราดูแล้ว ยังไงอ่ะดูแล้วรู้สึกว่า เราอบอุ่นอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ชายนะคะคิงไม่จำกัดนะคะช่องกวางไม่จำกัดเพศนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้เนอะที่เข้ามา ดูตามเพศนั้นๆแล้วกันนะคะแล้วคนนี้เขาก็จะให้ความอบอุ่นกับคุณเนี่ยเข้ามาแล้วแบบ เข้ามา อ้อน ออดอ้อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาขี้อ้อนมามอบความรักให้แล้วมันเป็นแบบความรักที่แบบเริ่มต้นอ่ะมันเป็นเด็กอยู่เลยค่ะเด็กถือถ้วยเนอะมันเป็นความรักช่วงแรกค่ะดังนั้นมันต้องค่อยศึกษาดูใจไปเนอะเขาก็คงแบบเอ็นดูเราว่าเราคงเป็นเด็กน่ารักกระมุงกระมิ้มอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็อยากจะดูแลเรานะคะ มันเป็นโอกาสมันเป็นเวลาช่วงเวลาของคุณแล้วค่ะที่คุณจะได้เจอคนดีๆถ้าคุณได้คุณรอใครมานานแสนนานคนนี้แหละค่ะน่าจะเป็นคนที่แบบโอเคเลยเป็นคนที่แบบโชคชะตาเนอะฟ้าลิขิตนั้นต้องมาเจอกันนะคะ แล้วก็ในสถานะของในพลังงานนะคะของชาว ธาตุไฟโทษทีอะธาตุไฟนะคะคนโสดเนอะอาจจะรู้สึกว่า มีบางกลุ่มเนอะบางคน พึ่งหรือว่ากำลังจะ move on เนี่ยพยายามวิ่งหนี พยายามวิ่งหนีมาจากใครคนใดคนหนึ่ง กำลังคือแบบกำลังจะเป็นโสดแบบนี้ก็ได้ค่ะพยายามหนีมา หนีมาก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้อยู่ในช่วงจังหวะที่หนีมาพอดีก็เลยกลายเป็นคนโสดแบบนี้ค่ะแล้วอาจจะมาเจอแบบนี้ก็ได้เจอคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ หรือไม่นะคะเขาคนนั้นค่ะ กำลัง move on มาจาก ครอบครัวของเขา move on มาจากmove on ใช่ move on มาจากครอบครัวของเขาเนอะแล้วก็ มาหาเราแต่ว่ามันแน่นอนเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องอยู่แล้วแหละไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ผิดเนอะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องอยู่แล้วค่ะไม่ใช่ว่าเขาแบบมีพันธะอยู่แล้วแบบมาหาเราเนี่ยไม่ใช่เนอะแล้วก็ไพ่มันเป็นไพ่ The Star ไพ่สองใบเนี้ยมันเหมือนแบบชะตาฟ้าได้ขิดมา เพื่อให้เรามาเจอกันมากๆเลยนะคะ ไพ่ The Star ก็พูดได้ไหมอีกในหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่เราคิดว่าเกินเอื้อมมากๆนะคะเหมือนว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่อยู่ในสังคมเดียวกับคุณก็ได้นะคะเราก็เลยคิดว่า เขา beyond กว่านั้นอ่ะเขาแบบเลิศเลอกว่านั้นเนอะเขาอาจจะเข้ามา หาเราแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่คุณเคยสวดมนต์อ้อนวอนขอพร มาว่าฉันขอเถอะนะเนี่ยโสดมานานแล้วเนอะอยากจะแบบ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนอะว่าขอให้ลูกช้างได้เจอแบบนี้นะคะได้เจอคนลักษณะแบบนี้รูปหล่อใจดีอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยแหละมันถึงเวลาแล้วที่ฟ้าจะประทานให้แล้วเขาไม่ได้ประทานเล่นๆนะคะไม่ใช่มาให้ชดใช้กรรมแล้วไปเนอะ มันมาแล้วก็คือแบบ ต้อง ในรูปแบบนึงแหละนะจะต้องมาดูแลกันในรูปแบบนึงอะค่ะนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงกวางก็ขอเตือนนะคะทุกๆคนเนอะให้พยายามที่แบบค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนอะอย่างช้าๆคนคนนี้เขาจะพาคุณออกจากปัญหา ออกจากปัญหาเลยค่ะ เขาจะไม่ได้ไปคนเดียวเนอะเวลาเขาจะถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ไม่ว่าปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเรื่องของการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนอะอันนี้ไพ่ยังไม่ค่อยชัดมากมายนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะ เขาอาจจะเห็นคุณอยู่ในปัญหาตรงเนี้ยแล้วก็พยายามฉุดคุณขึ้นมาก็ได้คนรักที่ดีเนอะต้องพากัน ไปในทางที่ดีไม่ใช่พากันลงเหวนะคะ พยายามสนับสนุนไปในทางที่ดีแบบนี้ค่ะ มันดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะว่าไพ่คำแนะนำเขาว่าอย่างไรบ้างเนาะ มาค่อนข้างตรงกับที่กวาง พูดไปเลยเนาะ คนคนนี้เขาเข้ามาเขาอาจจะเข้ามาแบบรวดเร็วทันใจเลยก็ได้นะคะ เวลาไม่คอยท่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเขาเข้ามาในเมื่อแบบมันเหมือนอาจจะแบบ เพราะว่า เวลามันจัดสรรมาให้คุณได้เจอกันแล้วอะทุกอย่าง universe เนอะกวางไม่อยากจะให้แบบอิงเรื่องความเชื่อมากเพราะว่าอาจจะคนดูในเนี้ยอาจจะหลายหลายหลายความเชื่อ หากงั้นพูด ในเรื่องของไพ่ทาโร่แล้วกัน ก็ประมาณว่า universe เนอะได้จัดสรรไว้ให้หมดแล้วค่ะ ดวงดาวหรือว่าจักรวาลเนี้ยมันจัดสรรสิ่งมีชีวิตทุกอย่างให้มีแบบเป็นคู่หรืออะไรแบบเนี้ยจริงๆคุณก็ต้องมีคู่ค่ะ แบบมีคนมาถามกวางเนอะว่า เมื่อไหร่เนี่ยจะมีคู่ชีวิตเนี้ยจะมีคู่หรือเปล่าทุกคนมีคู่ค่ะแฟนทุกๆคนอ่ะแฟนของคุณแต่ละคนน่ะที่ผ่านมาหรืออะไรแบบเนี้ยจริงๆก็คือเนื้อคู่นะ ที่จะถามว่าสามีหนูพ่อของลูกเนี่ยเป็นเนื้อคู่ไหมจริงๆก็คือเนื้อคู่แต่บางทีมันเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือคู่บุญคู่บารมีและอีกอย่างถ้าเกิดเป็นคู่กันเนาะ มันไม่ใช่แค่ดูเรื่องของดวงนั้นนะมันจะต้องพากันด้วยมันจะต้องมีการกระทำด้วยมันต้องพากันไปทางที่ดีด้วยถ้าพากันลงเหวอ่ะมันก็กลายเป็นแบบ มันก็เละเทะอะค่ะนะ เขาอาจจะมาในช่วงเวลาที่แบบพอเหมาะเลยพอเจาะเลยมันจะต้องเวลาที่ใช่เนอะแล้วก็คนที่ใช่แล้วคุณก็จะได้เจอค่ะคนคนนี้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะอย่าแบบ ด่วนผลีผลามใจเร็วทุกๆอย่างต้องค่อยๆปั้นเนอะ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรูปร่างที่ดีค่ะแล้วอันนี้นะคะไพ่เขาบอกว่าตัดขาดเนอะบางทีคุณอาจจะ แคลงใจอะว่าคนคนนี้เขาแบบเขามีพันธะอยู่แล้วหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เวลาเขาตัดขาดพอดีก็ได้นะคะดังนั้นก็ให้เวลาเขาหน่อยนะให้เวลาเขาหน่อยค่ะ ให้เวลาเขาหน่อย ก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆว่า ต่างคนชอบอะไร มีกิจกรรมอะไรอะไรที่บ้างที่คล้ายกันนะคะ อ่ะแล้วก็ผัดกันดูแลซึ่งกันและกันเนอะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดเนอะอันนี้เป็นไพ่ที่ดีเลยค่ะมาตามด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะนะความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีอะไรบ้างนะ มีไพ่ Queen of Swords นะคะ มีราชินีถือดาบค่ะ ตามด้วยเด็กถือเหรียญค่ะ Justice นะคะ Devil ค่ะ แล้วก็ตามด้วย1ไม้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลานี้แหละ ช่วงเวลาที่คุณกำลังตัดสินใจว่า จะอยู่หรือจะไปหรือเปล่า มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ เขาอาจจะไม่ได้ดูแลคุณเท่าที่ควร เขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณเท่าที่ควร เหมือนประมาณว่ามีแฟนเหมือนไม่มี มีคนคุยเหมือนไม่มี มาตอบบ้าง ไม่ตอบบ้าง หรือบางทีอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจกันเลย ทั้งที่นะคะ ทั้งที่นะ ทั้งที่อาจจะมีความลึกซึ้งกันไปแล้ว นะ อาจจะมีความลึกซึ้งกันไประดับหนึ่งแล้วนะคะ ความคิดว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะมีความลึกซึ้งไประดับหนึ่งแล้วแหละนะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์เริ่มแรกที่คนใดคนหนึ่งนะคะ อยากจริงจังมาก เนี่ยมีไพ่เด็กถือเหรียญ แสดงว่าคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่คุณก็เขาค่ะ อยากจริงจังมาก แต่ว่าก็ยังคิดอยู่เลยว่าจะทำยังไงดีนะ จะอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน dark dark มันหม่นหม่นอย่างนี้ไปต่อหรือเปล่า อารมณ์เทาๆแบบนี้ไปต่อหรือเปล่า หรือว่าจะเริ่มต้นใหม่ดี เรายังคงบางคนนะคะ ยังคงติดเขาเพราะว่า เราคิดว่าเราเหมือนแบบ เราไม่มีที่จะไปอ่ะ <laughs> เหมือนบางคนเนาะ คนคนนี้เราเลยหลงเขามากเลยอยากจะอยู่กับเขาอยู่อะไรมันมีแรงดึงดูดอยู่ มันมี sex drive ค่อนข้างสูงอ่ะ มันมีความรู้สึกทางเพศค่อนข้างสูงอ่ะ เหมือนแบบดึงเราไว้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องแค่ลึกซึ้งอย่างเดียวเนาะ หรือแบบเรามองตาเขาแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากอยู่ตรงเนี้ย เขาดึงดูดฉันอะ ฉันไม่อยากไปไหนเลย ฉันอยากอยู่ตรงเนี้ย ธาตุไฟมีเสน่ห์อยู่แล้ว ไฟร้อนโหมกระหน่ำมากๆนะคะ แต่ว่าคุณเนอะ ตัวคุณเองอะ จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ตัดขาดอะไรได้ง่ายๆเนอะ แต่พอมันอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย กลับตัดสินใจไม่ได้ ลังเล thinking อยู่แบบลังเลว่าฉันจะไปดีหรือไม่ไปดีทำยังไงดี คือทำอะไรไม่ถูกเลย พอเหมือนว่าพอคุณแบบตัดได้แล้วนะคะ ตัดได้แบบนึงแล้ว ฉันกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่ละ คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ละ แต่ก็เหมือนว่าเขาเข้ามา ดันติดต่อกลับมา พอคุณ ร้อยวันพันปีไม่ติดต่อกลับมา ดันติดต่อกลับมาวันที่ฉันเดินออกไปละ วันที่ฉันจะไปเจอคนใหม่ละ จะไปเจอสังคมใหม่เธอนั้นติดต่อกลับมา พอติดต่อกลับมายังไง แพ้ใจตัวเองจะมาช้ามาเลย ไปค่ะ ไปหา พอไปหายิ่งแรงดึงดูดเข้าไปอีกนะคะ มันก็เกิดวงจรแบบนี้ค่ะ วนลูปไปเรื่อยๆ ทั้งที่คุณน่ะ คุณไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์เลยแบบนี้เลย คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ มีคนดูแล มีคน support เนอะ support กว่าด้วยแบบ support ไม่ใช่ support แบบเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ ผู้หญิงผู้ชายบางคนเนอะจริงๆไม่จำเป็นต้องการไม่ได้ต้องการเงินอะ support มันต้องการแบบคนที่จะสนับสนุนเราได้ อย่างเช่นวันหนึ่งฉันร้องไห้อะ ถ้าวันหนึ่งฉันร้องไห้เธอหัวเราะอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็ไปคนละทางใช่ปะถ้าวันหนึ่งฉันร้องไห้แล้วเธออะมาปลอบใจฉันสนับมาคอยแบบปลอบประโลมฉันมันก็ดี มันก็คือแบบมันก็ไปในทิศทางเดียวกัน หรือไม่คุณอาจจะแบบทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สามีนะคะ หรือว่าภรรยาเนี่ยก็คอยเชียร์แฟนก็คอยเชียร์ว่าแบบเฮ้ยทำเลย เธอต้อง strong นะ เธอต้องแบบเธอทำได้นะคะ อันเนี้ยคือเป็นทิศทางเดียวกัน นี่คือการแบบ take care ดูแล support ซึ่งกันและกัน support ทางใจค่ะ ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แบบ เอ้ยเธอทำไม่ได้หรอก เอ้ยเธอไม่ดีหรอก เธอแบบ เธอไม่ฉลาดพอ เธอทำไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยมันบั่นทอนซึ่งกันและกันมากๆเลยอะ มันไม่มีความ support ซึ่งกันและกันเลย มันไม่มีการแบบ ผลัดกันรับผลัดกันให้แบบอย่างอะไรที่มันดีๆอ่ะ มันไม่มีต่อกัน มันน่าเสียใจเนอะ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันน่าเสียใจมากๆเลยอ่ะ อุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> มันน่าเสียใจเนอะ มันเหมือนกับว่าบางคนน่ะค่ะ บางคนเนอะ อย่างกวางคิดว่าหลายๆคนน่ะ ต้องการความดูแล ดูแลเนี่ย มันคือดูแลซึ่งกันและกัน เหมือนเขาดูแลเรา เราก็อยากจะดูแลเขาเนอะ ไม่ใช่แบบว่าเขาทำให้อย่างเดียว แล้วเราไม่เคยทำให้เขาเลย อะไรแบบเนี้ยนะ ดังนั้นมันก็ต้องค่อยศึกษากันไป อย่ามาวนลูปแบบนี้เลยค่ะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เนอะ กวางเข้าใจเนอะ กลับมาเป็นผู้หญิงที่สตรอง หรือว่าผู้ชายที่สตรองที่แบบเอามีดแล้วตัดหัวใจได้เลยดีกว่า นะ ผู้หญิงเนี่ย เขาบอกว่าตามตำรานะคะ เขาสามารถเอาดาบเนี่ย คือตัดหัวใจได้เลย คือเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวขนาดนั้น แต่ตอนนี้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของคุณหายไป ดังนั้นลองค้นหามันอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นได้แค่ซาตานแค่เนี้ย ไม่ได้เป็นการเริ่มต้นที่จริงจังกับเรา เราก็ควรจะต้องแบบ ควรต้องหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง ความยุติธรรมให้กับตัวเองคืออะไร ความยุติธรรมให้ตัวเองก็คือ เราต้องไม่ลำบากอะ <laughs> ถ้าเราลำบากอะ มันไม่ได้นะ เราต้องไม่ลำบากนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ว่าไพ่คำแนะนำเขาว่ายังไงกันนอ ไพ่คำแนะนำค่ะ เขาบอกแคล้วคลาด กับลมเพลมพัดเนาะ เนี่ยมันเหมือนแบบหนี พอคุณหนีไปแล้วอ่ะ คุณพยายามหนีไปแล้วอ่ะ หนีไปแล้วอ่ะ มันดันกลับมาใหม่อ่ะ <laughs> มันดันกลับมาใหม่เนอะ ลมมันเพมันพัดมันกลับมาใหม่ของพวกเนี้ยเนอะ อะไรแบบเนี้ย มันกลับมาหาคุณตลอดเวลาเลยอ่ะ มันเหมือนกับบางทีลมเพลมพัดกวางเปรียบเทียบเนอะ กวางตีความไปว่าเหมือนจิตใจเราที่แบบ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ อ่อนแอ บางทีรู้สึกว่าบางทีต้องการที่พึ่ง แล้วที่พึ่งนั้นไม่มี อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่ามีที่พึ่ง มีคนเป็นหลักเป็นแหล่งแต่พึ่งไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ไพ่แนะนำว่าจริงๆแล้วถ้าคุณตัดอะเขาออกมาแล้วอะ จะดีนะ มันเหมือนแบบอย่างเงี้ย คือตัดออกมาแล้วอะมันก็จะตัดไอ้ตรงนี้ด้วยลมเพลลมพัดออกไปด้วย แล้วคุณจะแคล้วคลาด บางทีคุณแบบ ที่กวางบอกตอนแรกเนอะไม่รู้จะไปยังไง ไม่มีที่ไป หรือบางทีรู้สึกว่าติดอยู่กับเขาเกินไปอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้ อยู่คนเดียวแล้วเหมือนแบบ เหมือนโลกทั้งใบมันจะแบบ ถล่มลงมา แต่ตอนเนี้ยถ้าคุณแบบตัดเขาจริงๆนะคะ ใช้มีดตัดเขาเหมือนผู้ชายคนนี้ที่ถือเนี่ย ถือมีด คุณจะตัดได้ค่ะ คุณจะตัดได้จริง ถ้าคุณตั้งใจจริงๆ ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงนะ คุณจะตัดได้ชาวธาตุไฟ เนี่ยตามแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย เนาะเขาก็ถือมีดเหมือนกัน แล้วคุณจะได้เริ่มต้นหนึ่งใหม่ จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณค่ะ สวยงามมากๆ นะ ใจต้องแข็งนิดนึงค่ะ นะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัดปีศาจออกไป <laughs> ต่อนะคะ ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ หรือว่าคนมีคู่นะคะ มีไพ่อะไรบ้างเนาะ มาดูกัน มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ ตามด้วย5ไม้ค่ะ แล้วก็7ดาบค่ะ1ถ้วยค่ะ เดอะซันค่ะ โอ้ กวางคิดว่าคุณเจอศึกหนักเลยแหละนะ เหมือนกับว่ามันอาจจะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ มีการนอกใจ กันเกิดขึ้น เขาอาจจะนอกใจคุณ และอาจจะทะเลาะกันมาแล้ว จากการที่คุณไปแบบไปสืบมาแล้ว สืบและอย่างดีเลย สืบมาแล้วว่าแน่นอนฉันมีหลักฐานแล้วว่าไอ้นี่นอกใจฉัน <laughs> ว่าไอ้นี่นอกใจฉัน เพราะว่าเรื่องมันแดงมาแล้ว <laughs> ไม่เดอะซันคือเรื่องแดงแล้วค่ะ คือมันชัดเจนชัดแจ้งเนาะ เดอะซันเนาะ ความเป็นพระอาทิตย์อะ ถ้าพระอาทิตย์อะมันหลบอยู่ในที่มืดอะมันก็แบบ มันก็ไม่สว่าง แต่ถ้าเกิดว่านะ เราอยู่กลางแจ้งอะสว่าง โล่งเลยแหละ อันนี้คือกลางแจ้งคือเห็นโล่งเลย คุณจะเห็นแบบทุกๆอย่างคุณจะชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือว่าสถานการณ์ที่คุณเคลือบแคลงใจว่าคุณเคยสงสัยเขามาก่อนนะคะ คุณจะรู้แล้วค่ะ คุณจะได้รู้แล้วเนอะ หรือบางทีตอนนี้มันอาจจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วว่าคือคุณได้รับรู้สิ่งนี้ไปแล้ว สถานการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ได้ แล้วคุณก็เริ่ม แล้วคุณก็รักตัวเองมากๆ เนี่ย คุณดูแลเนี่ย ดูแลมันไม่จำเป็นจะต้องดูแลคนอื่นด้วยเนอะ คุณอาจจะดูแลตัวคุณเองก็ได้นะคะ ดูแลตัวคุณเองโดยการที่เดินออกมา แล้วฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความรักใหม่ ฉันค้นหาความรักดีๆ ครั้งใหม่ มันเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่ามันอาจจะอยู่ในรูปแบบที่ว่า คุณอาจจะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วเนอะถ้าคุณมีครอบครัวมีลูกแล้วคุณอาจจะรู้สึกสงสารลูกอะ ไม่อยากเห็นพ่ออาจไม่อยากเห็นแม่ที่อยู่ในแบบ ในการกระทำแบบนี้ คุณก็เลยแบบเอาลูกออกมา ไม่ได้แบบทนอยู่ ไม่ได้ทนอยู่หรืออะไรแบบนี้นะคะ มันมีการเริ่มต้นความรักใหม่แบบนี้ค่ะมันเหมือนว่าคุณเลือกแล้วอันนี้ค่อนข้างชัดมากเป็นสถานการณ์ที่แบบชัดมากเลยนะคะของสำหรับคนมีคู่เนอะว่า อาจจะตีกันเนอะอาจจะทะเลาะกันเบาะแว้งกันด้วยการที่แบบ นะเขานอกใจแต่ว่าสถานการณ์ถ้าใครยังไม่เกิดขึ้นนะคะก็ยังไม่ต้องไประแวงเนอะไม่ต้องไประแวงว่าแบบ เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องระแวงค่ะนะอยู่ด้วยความระวังเนาะไม่ต้องระแวงถ้าระแวงไปก็เกิดไม่เกิดอะไรไม่เกิดผลดีกับคุณเลยนะคะ แต่อันเนี้ยคือเหมือนแบบไปพิสูจน์ไปท้าพิสูจน์มาแล้วเหมือนแบบอันเนี้ยคือไปส่องมาแล้วอะ ไปส่องมาแล้วแบบนี้ค่ะ อ่ะ แบตกว่าจะหมดอีกแล้ว <laughs> กวางลืมชาร์จแบต อันนี้นะคะก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะทะเลาะกันแล้วเนอะแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วมันก็โอเคเหมือนคุณรักตัวเองเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองเนอะ เมื่อกี้ไม่ใช่แบตหมดค่ะเมมเต็ม <laughs> กวางลืม อ่ะไม่รู้เมื่อกี้แบบตัดไปตอนไหนนะคะแต่ว่าโอเคแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากเลยที่คุณแบบรู้ตัวเองแล้วคุณก็เดินออกจากวังวนที่มันแบบน่ากลัวมากนะคะ กวางไม่ได้อยากให้ทุกคนระแวงนะคะอยากให้ระวังไว้เฉยๆมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ จริงๆกวางว่าคิดว่าทุกคนน่ะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันมีการเปลี่ยนไปของคนคนนั้นอยู่แล้วแหละเนอะมันมีอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เรารู้อยู่แล้วเรามีเซนส์อยู่แล้วเนอะ <laughs> เราความคิดว่าทุกๆคนที่เป็นคู่กันน่ะน่าจะมีเซนส์อยู่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันดีกว่านะคะว่าคำแนะนำเป็นยังไงบ้าง เนี่ย เห็นไหม คำแนะนำคือถ้าคุณแบบออกมาหรือบางคนนะคะกำลังคิดว่าหรือว่าอยู่คุณรู้อยู่แล้วแต่คุณยังไม่ได้ออกมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะมันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะคะที่คุณจะได้ออกมาจากวังวนตรงนี้แล้วเจออะไรเห็นไหมดูไพ่พระพิฆเนศขึ้นมานะคะอวยพรให้คุณโชคดีสีเขียวคือมันนี่ค่ะมันนี่มันนี่มันนี่นะคะ ทุกอย่างจะโชคดีค่ะ อันนี้มันเป็นพลังงานที่ดีเนอะรับเอาไว้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะดีขึ้นค่ะเนอะถ้าเกิดมีชีวิตคู่ที่มันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะมันเหมือนพากันลงเหวอะค่ะอันนี้ถ้าเกิดคุณมีคู่มีความรักใหม่ที่มันดีเขาพากันไปทางที่ดีคุณก็จะไปทางที่ดีนะคะส่วนตรงนี้ค่ะมันอยู่ในช่วง recovery เนอะมันเป็นคำว่าฟื้นฟูมันอยู่ในช่วงที่คุณอาจจะ กำลังเขาเรียกว่าอะไรอะ กำลัง cover ตัวเองเนาะกำลังฟื้นฟูตัวเอง มันกำลังดีค่ะนะ ทุกอย่างมันกำลังจะดีแล้วนะคะเฮ้ยกวางคิดว่ากวางลืมเนาะสถานการณ์แต่ละอันกวางลืมมันรู้ไหมกวางลืม เปิดไพ่ Whisper of Love ให้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ Whisper of Love เขาจะว่าอะไรนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเรากำลังทุกอย่างมันกำลังจะ ไปทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ต้องคิดมากเนาะอ่ะ ไพ่ Whisper of Love ค่อนข้างตรงเผงเลยค่ะ ออกมาเขาบอกว่า New Love ค่ะ New Love เนอะ Embrace an opportunity for love in your work นะคะ prospect of for spiritual growth นะคะ ก็คือ เราจะต้องนะ เปิดรับนะ เปิดรับสิ่งดีๆ ค่ะ เปิดรับอะไรดีๆ เปิดใจนะคะ จะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่มันใช้ไลกว่าเดิม โอ้ my god มันจะดีกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นทุกอย่างมันคือ perfect แล้วอะเราอาจจะหมดบุญกับเขาก็แล้วก็ได้นะคะ เราจะไปเจอคนที่ดีกว่า นะคะ ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ เจอแต่คนดีๆนะคะแล้วกันนะคะ อ่ะวันนี้ก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนอะส่วนใครชอบถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกด dislike กันเลยนะคะอ่ะส่วนใครอยากจะดูดวงฟรีนะคะ สามารถติดตามไลฟ์ กวางใน TikTok ได้นะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มประมาณนี้กวางก็ไลฟ์แล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ